ว้าว สวัสดีทักทาย FC ทุกๆท่านนะคะ หลังจากหายจากทำ YouTube ไปตั้งหลายหลายเดือน วันนี้ก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งจ้ะ วันนี้ก็มาดูเขาเกี่ยวข้าวกัน ชาวนาเกี่ยวข้าวปีนี้รู้สึกว่าข้าวราคาดีเหลือเกิน กิโลละ100กิโลละ12 บาท13 บาท โอ้โห เยี่ยมมาก มาดูกันค่ะข้าวนานี้ ได้เยอะมาก เกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้สบายมาก ไม่ต้องใช้คนเกี่ยวใช้รถเกี่ยวรถนวด ครบจบกระบวน ไร่ละ600สบายมาก เกี่ยวเสร็จก็ใส่รถไปขาย พับเงินใส่กระเป๋าได้เลย สุดยอดจริงๆนะคะ เนี่ย ปีนี้ข้าวราคาดีดีมากเลย ปีที่แล้วนี่ไม่ดีขนาดนี้ ปีนี้ข้าวดีมากเลย ดีมากจริงๆ แล้วชาวนาก็แล้งด้วย แล้งเป็นที่ที่บางที่ก็แล้งบางที่ก็ฝนตกดี ชมกันไปยาวๆเลยจ้า นานๆทำ YouTube รถนี่ก็จะได้ประมาณ2 ตันกว่า ดูข้าวออกดีมาก เยี่ยม เยี่ยมมากเลย มาชมกันไปยาวๆเลย รถเกี่ยวข้าว สิงห์คะนองนา โอ้ เมื่อกี้ร้องตกใจ นึกว่าจะเลยไปไถนาคนอื่นเขา ดูกันไปยาวๆเลยจ้า สิงห์คะนองนารถเกี่ยวข้าว ประเทศไทย ไวไปถึงไหน เทคโนโลยีสะดวกสบาย ปีนี้ข้าวราคาดี ชาวนาก็ลืมตาอ้าปากได้ คนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่สำหรับยายสมศรี ชาแนล ไม่ได้ทำข้าวนาปี ปีนี้ทำแต่ข้าวนาปัง ก็ถือว่าก็เลยไม่ได้ จะข้าวล้ม ข้าวตั้ง ข้าวนอน จบที่นี่ที่เดียวเอาอยู่ ไร่ละ 600 650 ก็ถือว่าไม่แพง ถ้าเราจ้างคนเกี่ยว 650 ไม่อยู่ น้ำเยอะน้ำน้อย เอาได้หมด ปีนี้ข้าวราคาดีดีดูที่นี่ ดูรวงข้าว สวยมากข้าวมะลิ105ไม่ต้องแปลกใจว่ามะลิ105แถวนี้ทำไมรวงใหญ่ เพราะว่าแถวนี้เขาเป็นดินดำ เป็นดินดำนี่คือ ข้าวมันจะดี มันไม่เหมือนดินทราย ดินทรายรวงจะเล็ก เม็ดเรียว เม็ดเรียวมากเลย แต่ข้าวดินทรายข้าวดินดำนี่เม็ดจะใหญ่รวงจะใหญ่ สวยงามมาก ถ้าเต็มอุ้มนี่ก็ประมาณ30ลูก หรือไม่ก็25ลูก แล้วแต่เขาจะ อัดใส่ให้เรา ชาวนาเดี๋ยวนี้สบายสะดวกสบายเพราะว่ามีเครื่องทุ่นแรงมาก